สวัสดีค่ะ ถ้านึกบ่ออกว่าสิกินอิหยังดี มาชมบ้านพิมพ์Storyกันเลยค่ะ คลิปนี้นำเสนออีกหนึ่งเมนูแซ่บยอดฮิตอีสานบ้านเฮาค่ะพี่น้อง นั่นก็คือหมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นนั่นเองค่ะ หมกหน่อไม้เป็นอีกหนึ่งเมนูแซ่บที่หลายคนมักหลายคนชื่นชอบค่ะ ทุกภาคในประเทศไทยเลยค่ะพี่น้องบ่แม่นแต่อีสานนะคะ แล้วก็มีสองแบบค่ะ มีแบบหมกแบบบ่ใส่เนื้อสัตว์ กับหมกแบบใส่เนื้อสัตว์นะคะพี่น้อง ส่วนใหญ่ก็สินิยมใส่เป็นเนื้อหมูหรือว่าหมูสามชั้นเนาะค่ะพี่น้อง ในคลิปนี้นะคะ เป็นหมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นค่ะพี่น้อง แซ่บแซ่บค่ะพี่น้อง อันนี้อ่ากินกับผักขะแยงนำนะคะ กินกับผักขะแยงหอมๆ แล้วก็กินกับบักเขือเปราะค่ะพี่น้อง แล้วก็มีแจ่วปลาร้าปลากระดีแซ่บๆมาจ้ำนำค่ะพี่น้อง มีข้าวเหนียวร้อนๆนี่แซ่บ ดึงหูก็บ่ออกค่ะพี่น้องคันบ่อิ่มนะคะ <laughs> มามาเด้อค่ะพี่น้องมากินหมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้น คุยแจ่วปลาร้าปลากระดีกับบักเขือกรอบๆผักขะแยงหอมๆนำกันค่ะพี่น้อง รับรองค่ะว่าแซ่บแท้แน่นอนค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ ถ้ามักคลิปนี้พิมพ์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ทางช่องในเด้อค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้ากับเมนูแซ่บๆค่ะ สำหรับคลิปนี้มากินหมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นแซ่บๆนำกันค่ะพี่น้อง